สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกท่านเปลี่ยนเคอร์เซอร์เมาส์ Windows 10 กันนะครับ เปลี่ยนให้เป็นเคอร์เซอร์เมาส์เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นสีดำ ให้เราไปที่ Google ครับ เข้า Google ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า cursor library นะครับ แล้วก็จะอยู่ลิงก์แรกนะครับ ให้ทุกคนคลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้ามานะครับ ให้ทุกคนเนี่ยเลือกหัวข้อที่เป็น cursor นะครับ ตรงนี้ ปุ๊บ อ่ะ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ให้เลือกเคอร์เซอร์ที่ทุกคนต้องการนะครับ ทุกท่านอยากได้เคอร์เซอร์อะไรก็เลือกเลยนะครับ สมมุติผมจะเอาเคอร์เซอร์ตัวนี้ละกันนะครับ สีเขียว จะมีปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ให้ทุกท่านกดดาวน์โหลดเลยนะครับ ปุ๊บ อ่ะ แล้วก็ให้ทุกท่านครับไว้ที่โฟลเดอร์หรือไดรฟ์ไหนก็ได้นะครับ ที่ทุกท่านจำได้ แต่ว่าผมก็จะไว้ที่ document แล้วกัน ผมไว้ที่ document ปุ๊บ ดาวน์โหลดไป แล้วก็ให้ทุกท่านนะครับ ไปที่โฟลเดอร์นั้นๆนะครับ ผมก็จะไปที่ document จากนั้นผมก็จะเห็นนี่ครับ ไฟล์ก็จะอยู่ตรงนี้ ให้ทุกท่านคลิกขวาครับ ไปที่แตกไฟล์ครับ ตัวล่างนะครับ พอแตกไฟล์เสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นมานะครับ เป็นโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ ปุ๊บ เราก็จะได้โฟลเดอร์มาแบบนี้นะครับ ให้จำที่อยู่มันไว้ก็ที่เดิมนะครับ แล้วก็ให้ทุกท่านไปคลิกขวานะครับ ที่เดสก์ท็อปของทุกท่านนะครับ ไปอันล่างสุดครับ จากนั้นทางซ้ายมือนะครับ ให้ทุกท่านกดไปที่ทีม กดไปที่เมาส์เคอร์เซอร์ครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นเคอร์เซอร์มาให้เราเลือกนะครับ แต่ว่าของเราเรายังไม่ได้ลงมัน เราก็จะไปกดที่ Browse นะครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์เมื่อกี้นะครับ ก็ของผมก็เป็น Document เนาะ แล้วจากนั้นก็ที่แตกไฟล์มาแล้ว นี่ ปุ๊บ ตรงนี้นะครับ ถ้าทุกท่านโหลดมาเป็นเซตนะครับ เจ้าตัวเคอร์เซอร์ก็จะบอกครับว่าอันไหนมันลำดับที่เท่าไหร่ ชื่อมันจะตรงกันนะครับ เช่น normal select cursor ปกติ normal select ใช่ไหมครับ ทางที่เราดาวน์โหลดมาก็จะเขียนว่า normal ผมก็คลิกไป ปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็น help select help ตรงนี้ก็ help ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น working in background นะครับ working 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 อันนี้ ปุ๊บ จากนั้นพอเปลี่ยนเสร็จนะครับ ให้ทุกท่านกดไปที่ Apply ปุ๊บพอกด Apply ปุ๊บ ก็จะเปลี่ยนเลย เห็นไหมครับ เวลาเรากดโฟลเดอร์หรือว่ากดโปรแกรมนะครับ เวลาเคอร์เซอร์มันหมุนมันก็เปลี่ยนไปตามที่เราเปลี่ยน โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดู แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ